รัฐบาลสร้างความเชื่อมั่นนักลงทุนนะคะจะอยู่ครบ 4 ปีค่ะขับเคลื่อนนโยบายต่างๆให้สำเร็จตามเป้าหวังผลักดันเศรษฐกิจไทยปีนี้โตเกิน 2.2% ค่ะ นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังปาฐกถาพิเศษในพิธีเปิดงาน Thailand Focus 2025 จัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยคาดว่าเศรษฐกิจไทยปี 2568 จะเติบโตได้มากกว่าที่กระทรวงการคลังคาดไว้ที่ 2.2% เพราะขณะนี้ตัวเลขต่างออกมาดีค่ะอีกทั้งประเทศไทยก็มีศักยภาพดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศสะท้อนจากตัวเลขขอรับการส่งเสริมการลงทุนของ BOI ในช่วงครึ่งปีแรกในช่วงครึ่งแรกของปีนี้นะคะที่เกิน 1 ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้นถึง 138% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันกับปีก่อนส่วนความกังวลเสถียรภาพการเมืองนายเผ่าภูมิขอไม่คาดการประเด็นคำตัดสินคดีคลิปเสียงของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี 29 สิงหาคมนี้แต่หากมองในภาพรวมเชื่อว่ารัฐบาลจะอยู่ครบวาระ 4 ปีไม่มีประเด็นใดที่จะกระทบต่อความเชื่อมั่นโดยทุกหน่วยงานจะเดินหน้าผลักดันนโยบายต่างๆให้เป็นไปตามเป้าหมายสำหรับ Thailand Focus 2025 จัดระหว่าง 27-29 สิงหาคม เป็นงานใหญ่ประจำปีที่ตลาดหลักทรัพย์จัดเป็นครั้งที่ 19 แล้วค่ะ โดยปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Beyond the Challenge สร้างความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจและตลาดทุนไทยในการก้าวข้ามความท้าทายสู่โอกาสการลงทุนใหม่โดยมีผู้บริหารระดับสูงหน่วยงานภาครัฐภาคธุรกิจบริษัทจดทะเบียนทุกขนาดครอบคลุมอุตสาหกรรมสำคัญมานำเสนอศักยภาพธุรกิจและทิศทางการเติบโตแก่ผู้ลงทุนสถาบันทั่วโลก